กลับเข้ามาคุยกันต่อนะคะ กับวาทะเด็ดของปูตินบนเวที ยู เอ็น ที่ผ่านมานะคะ
อ่า
เรามาดูโคดที่สามที่มีคนหยิบยกมาว่าปูตินพูดได้ดีมากเลย
อืม
นั่นก็คือเรื่องของมุมมองของความแตกต่าง เขาบอกว่าไม่มีใครที่จะต้องถูกบังคับให้ปรับให้เข้ากับรูปแบบของการพัฒนาโดยรูปแบบเดียว
ค่ะ
ซึ่งได้รับการยอมรับโดยแค่บางคนว่าถูกต้องแต่เพียงผู้เดียวเพียงครั้งเดียว ก็มีแค่คนกลุ่มนี้แหละที่ยอมรับ จริงๆแล้วมันมันมีความแตกต่างซ่อนอยู่
ก็คือคือปูตินบอกว่าอย่าไปพยายามบังคับให้ทุกคนต้องเป็นอย่างตัวเองเป็น
อืม
พี่นึกถึงอะไรมา <laughs> นึกถึงท่านนายกลุงตู่ของเรา
ค่ะ
นะคะที่เคยบอกว่าเสื้ออะไรนะอย่าตัดเสื้อมาแล้วจะต้องบังคับให้เราใส่
อ๋อ
เพราะว่ารูปร่างไม่เหมือนอุณหภูมิบ้านเราไม่เหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่าเนี่ยท่านนายกดูรายการเราอยู่
ใช่ อ่า
<laughs> ก็คงจะคิดถึงคำนี้ได้นะ
กลัวโดนเรียกไปปรับทัศนคติค่ะ
<laughs> กินจุไม่เรียกไปหรอก
<laughs> กิน อ่านี่เห็นภาพ
<laughs> ค่ะ
นะคะ ก็คือ no suit fit all ทุกคนต้องมี tailor made ของตัวเองใช่ไหมคะ
เออ โน ใช่ค่ะ
มาดูประเด็นที่สี่ค่ะอันนี้น่าสนใจ
อืม
เขาบอกว่าเป็นประโยคว่าคุณสำนึกในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปหรือไม่ เขาถามใครวะพี่ติ๊ก
คำนี้นะ เขาพูดต่อหน้าหลายๆคนไงเขาใช้คำอย่างนี้ Do you realize what you have done ใช่ไหมสำนึกบ้างไหมว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันก่อให้เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อ่า อืม
นะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการถามหาสามัญสำนึกเลยอะ
ค่ะ
แรงมากแต่แต่ว่ามันก็จริง
อ่า อืม ถูกต้อง โอ้ น่ากลัวขนลุกเลยถ้าเราเป็นคนฟังเหมือนโดนโดนตอกหน้าหงายอย่างนี้เลยนะคะ
เออไม่ต้องหา โอ้โหแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
ใช่ แล้วก็ต้องถูกบังคับให้นั่งฟังต่อไปด้วยประเด็นนะคะเขากล่าวอีกค่ะ
<laughs>
คุณปูตินกล่าวว่า
อืม
ผมกลัวว่าคำถามนั้นจะลอยอยู่ในอากาศเพราะว่านโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของหลักประกันของตนเอง
อืมอืม
และความเชื่อมั่นในการเป็นผู้อยู่เหนือกฎของตัวเองเนี่ยนะคะ exceptionalism ตัวเองเป็นผู้อยู่เหนือกฎและการที่ตัวเองไม่ต้องรับโทษ
อืม อืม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 
ยังคงไม่ได้ถูกสละทิ้งไป
ใช่เขาหมายถึงว่าสหรัฐเนี่ยก็ยังยึดมั่นอยู่ที่ว่าข้าเป็นใหญ่
อืม
นะคะนี่คือในมุมมองของปูตินนะฮะแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามาแจ้งความนะ
<laughs>
<laughs> คือเขาบอกว่าเออพี่สนใจตรงคำว่าการไม่ต้องรับโทษ
อืม
นะคือว่าทำอะไรก็ได้รุกรานคนอื่นก็ได้ยุแหย่เขาตีกันเหมือนอย่างในเอ่อซีเรียเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนที่สหรัฐอยู่มาจะเป็นปี
ค่ะ
นะคะกับพันธมิตรบางฝ่ายน่ะจะไปกำจัดไอซิสให้พวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทำไม่เห็นมีอะไรพวกอะไรยิ่งงอกงามขึ้น
อืม ค่ะ ใช่
เพราะว่าสหรัฐเองแหละที่เป็นคนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้
อืม
นะฮะแล้วตอนอันนี้เป็นที่ยอมรับข่าวออกหมดแม้กระทั่งแมคแคนก็ออกมาพูดคนสหรัฐเองนะฮะเพราะนั้นอันเนี้ยเขาบอกเอ่อแล้วก็สหรัฐออกมาโต้ว่าไงมาไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งไปให้พวกไอซิสเนี่ยส่งไปให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายสายกลางนะ
ค่ะ อืมอืมอืม สายกลางไม่ได้สายโหดสายกลางเฉย
ไม่ ไม่ขำแล้วก็ขำในคุณธนงขันทองเขาเขียนออกมาอย่างนี้นะ มีผู้ก่อร้ายสายโหดสายกลางและมีสายอ่อนโยนด้วย
ๆสายอ่อนโยนน่ารักเชียว
เออ
น่ารักเชียวแบบว่าประนีประนอมใช่ไหมคะ
ใช่คือกลายเป็นคนที่ถูกโลกมองแล้วว่าเป็นผู้ทำให้เกิดความ เสียหาย
ค่ะ
การรุนแรงการแตกแยกนะฮะเพื่อผลประโยชน์ของตนเองในการครอบครองน้ำมัน
อืม อืมอืมอืม
นะฮะหรือ whatever เนี่ยแล้วไม่แล้วเป็นคนส่งอาวุธให้แต่ปูตินเข้าไปไม่กี่วันนะ
เออ เออเออ
ถล่มจนหมด
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเห็นภาพกันเองนะใครติดตามข่าวก็น่าจะนึกออกนะคะมาดูวาทะ
ใช่ค่ะ อ่า อย่าดูอย่าดูแต่ช่อง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี หรืออะไรพวกนั้นฮะคือดูได้แต่ให้ดูอีกสำนักข่าวบ้างสองสองด้านก็คือของเอ่อ
ค่ะ
อาร์ ที หรือ Russia Today
อ่า ค่ะ
แล้วก็ Sputnik News นะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือดูทั้งสองฝั่งคุณจะได้เห็นอะไรอีกแบบหนึ่งเลย
อืม อ๋อแล้วจริงๆตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีคนออกมาเขียนให้ความคิดเห็นเยอะแยะมากมายในการเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆด้วย
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยทั้งโลกเลย
ใช่ ใช่ค่ะมาดูวาทะที่ห้านะคะเขาบอกว่าพูดถึงเรื่องของสุญญากาศทางอำนาจของพวกคลั่งไคล้ความรุนแรงสุดโต่งปูตินกล่าวว่ามีหลักฐานพิสูจน์แล้วว่าสุญญากาศของอำนาจซึ่งเกิดขึ้นในหลายประเทศทั้งในตะวันออกกลางและในแอฟริกาเหนือเนี่ยนำไปสู่การสร้างโซนอนาธิปไตยขึ้นมาซึ่งก็เต็มไปด้วยพวกนิยมความรุนแรงสุดโต่งกันในทันทีแล้วเขากล่าวเพิ่มอีกว่าพวกพวก
<laughs> อ่า อืม อืม อืม
ไอซิสเนี่ยนะคะอย่างที่พี่ตู่ได้เล่าไปเนี่ยไม่ได้ปรากฏออกมาจากที่ไหนเลยพวกนี้เนี่ยถูกหล่อเลี้ยงตั้งแต่แรกเพื่อเป็นอาวุธต่อต้านระบบการปกครองที่ไม่เป็นที่ต้องการ
ใช่ไอซิสอยู่ดีๆก็โผล่
อืม
อัลเคด้าอยู่ดีๆก็โผล่ใช่ไหม
ใช่
แล้วต่อไปเนี่ยถ้าสมมติตรงนี้หมดไปไม่รู้จะมีอะไรโผล่ที่ไหนอีก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่สำคัญคือใครกันแน่ที่ไปบอมอ่า เอ่ออิรักอัฟกานิสถานลิเบียซีเรียอะไรพวกนี้
อืม
ใครกันแน่พี่ว่าโลกเห็นแล้ว
อืม
นะฮะว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องปรับปรุงตัวกันใหม่ละ
อืมเป็น
ประชาคมโลก
อีกหนึ่งมุมคิด
ค่ะ
ที่เราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
มาพูดถึงอีกหนึ่ง วาทะที่คุณปูตินบอกไว้นะคะเรื่องของกองกำลังพันธมิตรปูตินเรียกกองกำลังพันธมิตรต่างประเทศที่ต่อต้านขบวนการก่อการร้ายบางอย่างที่ปูตินตั้งใจจะทำให้บรรลุผลหลังการโจมตีโดยขบวนการในวันๆในสหรัฐเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เมื่อปูตินนำเสนอแนวความคิดนี้ต่อจอร์จ ดับเบิลยู บุชอดีตประธานาธิบดีเนี่ยนะคะ
อ๋อคือเขาเตือนล่วงหน้าก่อนที่จะมีอ่า
เขาเตือนแล้วว่า ว่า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 ให้ระวังใช่ไหมคะปูตินกล่าวว่าเรากำลังจะแนะนำไม่ปล่อยให้ความทะเยอทะยานนั้นเป็นเครื่องชี้นำแต่โดยคุณค่า
อืม นี่ว่าสาระเต็มๆเลยนะให้ความทะเยอทะยานเป็นเครื่องชี้นำเนี่ยอืม
เป็นศัพท์ที่สวยมากเลยค่ะแต่โดยคุณค่าร่วมกันและการแบ่งปันผลประโยชน์การรวมความพยายามของพวกเราเข้าด้วยกันอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่แล้วก็เพื่อสร้างกองกำลังพันธมิตรในการต่อต้านขบวนการก่อการร้ายสากลในต่างประเทศที่แท้จริง
ใช่ค่ะ <laughs> อืม ค่ะแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าทั้งสหรัฐและพันธมิตรสหรัฐไม่มีใครเอาคือเข้าไปขยี้อิรักแล้วก็ประเทศเรายังโดนเลยใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สงสัยไปเป็นกองพลาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆเนี่ย quote ตรงนี้ของเขาพี่ว่าสำคัญนะคือเขาพูดบอกว่า ไม่ปล่อยเขาแนะนำสหรัฐในช่วงบุชสมัยนั้น บอกว่าไม่ปล่อยให้ความทะเยอทะยานเป็นเครื่องชี้นำชี้นำให้ตัวเองไปทำสงครามในประเทศอื่นอะไรถ้าความทะเยอทะยาน
ค่ะ อืม
ความโลภความทะเยอทะยาน
ค่ะ
มันไม่ใช่เหตุจากนายวันวันนะฮะแล้วก็เราควรจะมองทุกอย่างด้วยมีคุณค่าร่วมกันและแบ่งปันผลประโยชน์นะฮะและทำทุกอย่างเนี่ยตกลงกันโดยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้วยกัน
อืม ค่ะ อืม คือใช้สันติวิธ
ใช่แล้วไปปราบปรามก่อการร้ายเนี่ยทำได้แต่ทำได้ว่ารวมกองกำลังเนี่ยไปปราบปราบปรามก่อการร้ายอย่างแท้จริง
ี ค่ะ อื
นะแต่ก็ต้องมีที่ให้เขานะปูตินมีมีพูดอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่าก็ต้องให้รู้ว่า
ม ค่ะ
concept ของผู้ก่อการร้ายเกิดมาได้ยังไงต้องป้องกันไม่ให้เกิดอีก
อ๋อ
คือพูดเหมือนผู้ใหญ่สอนไอ้เด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 คือเขาใจเย็นด้วยนะคะในการพูดออกมานะคะเขายังกล่าวอีกค่ะว่ากลุ่มประเทศมุสลิมต้องกลายเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในกองกำลังพันธมิตรครั้งนี้นะคะ
ใช่ใช่ ฮะ อืม ถูกต้องอืม
แล้วก็ได้เรียกร้องให้ผู้นำทางศาสนามุสลิมเนี่ยได้ใช้อำนาจของพวกเขาแล้วก็การให้คำปรึกษาผู้นำทางวิญญาณ เพื่อป้องกันการสรรหาสมาชิกของนักรบรุ่นใหม่ๆในกลุ่มก่อการร้ายต่าง
อืม ใช่อ่ะนี่คือแยกแยะให้ชัดเลยนะว่าอย่าให้คนรุ่นใหม่เข้าไปร่วมกระบวนการ
ๆค่ะ
โดยวิธีการต้องมีการจัดการอย่างไร
อืม
ไม่ใช่ไปถึงก็ไปยิงไล่ยิงคนรุ่นใหม่ให้ตายหมดนะคะก็ต้องรู้ว่าเกิดมาจากอะไรเพราะอะไรและไปแก้ไขส่วนนั้น
อ่าใช่ อืม
นี่คือคิดแบบคนที่คิดเป็นน่ะ
แก้ให้ถูกจุด
แก้ให้ถูกจุด
ใช่ไหมคะนอกจากนั้นยังมีวาทะเรื่องของประเด็นการฟื้นฟูความเป็นรัฐค่ะปูตินได้กล่าวเพิ่มว่าการฟื้นฟูความเป็นรัฐหรือว่ารัฐะให้กับประเทศต่างๆ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นลิเบียนะคะ
อ่า
กับซีเรียนะคะที่ได้สูญเสียไปเนื่องจากผลของความขัดแย้งต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการแก้ไขปัญหาจำนวนมากเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยที่พากันหนีไปจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยผู้ลี้ภัยเหล่านั้นต้องการความเห็นอกเห็นใจ
อือหือ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็การสนับสนุน แต่เรื่องนี้สามารถที่จะแก้ไขได้ในระดับพื้นฐาน
อืม
โดยการกอบกู้ภาวะความเป็นรัฐขึ้นมา ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่คือกอบกู้ความเป็นรัฐกลับขึ้นมา กลับคืนมาให้ได้
ทำให้ประเทศคืนประเทศให้เขาคืนความสุขให้เขา
โอ้เขาน่าจะใช้โมเดลเรานะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่ไปถล่มอะไรใส่เขาไปก่อการร้ายไประเบิดอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะได้แก้ปัญหาคนอพยพเนี่ยจะได้กลับคืนถิ่น
อ่า อื
นะฮะนั่นคือวิธีการแก้ที่ถูกทางไม่มีใครอยากไปอยู่ประเทศอื่นหรอก
ม ค่ะใช่จริงค่ะ
ใช่ไหมฮะ ชั่วคราวนะได้แต่ว่าเราต้องมีบ้านเกิดเมืองนอน
ถูกอืมปูตินเขาพูดเหมือนคนมีประสบการณ์มาแล้ว
นะฮะ ใช่ฮะ
ซึ่งเขาก็เคยแก้ปัญหาเหล่านี้มาแล้ว
อ่า
นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่เอาความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของเขามาช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้ให้มันมีความสมดุลเหมือนเดิมเนี่ย
ถูกต้อง
มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก
ถูกต้อง
นะคะ เราจะไปต่ออีกสักสามข้อทันไหมคะพี่ตู่คะ
ทันเรากล่าวอย่างสั้น
ได้ค่ะกล่าวอย่างสั้นๆเรื่องของการแก้ไขวิกฤตปัญหาในยูเครนปูติน
ๆอ่านี่ข้อที่แปดละอ่า
กล่าวว่ายูเครนเนี่ยก็เหมือนกับประเทศอื่นๆหลังยุคโซเวียตที่ถูกบีบให้เลือกระหว่างตะวันออกกับตะวันตกซึ่งก็ได้นำไปสู่สงครามกลางเมืองหลังการปฏิวัติยึดอำนาจในปี
อืม อืม
สองพันสิบสี่ อันนี้คืออะไรคะพี่ตู่
อืม จริงๆแล้วคือ อี ยู กับสหรัฐเนี่ยนะฮะสนับสนุนให้ยึดอำนาจของรัฐบาลก่อนของยูเครนที่มาจากการเลือกตั้งมาโดยประชาธิปไตยนะฮะ
ค่ะ
ด้วยการก่อเหตุจลาจลเผาบ้านเผาเมือง
อืม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลนี้ที่เขาใช้
ค่ะ
การเผาบ้านเผาเมืองเกิดที่ไมดานในกรุงเคียฟนะฮะและอีกหลายแห่งทั่วประเทศเลย
อืม
ซึ่งอันนี้น่าน่าเกลียดน่ากลัวมากอ่ะแล้วก็ ตั้งรัฐบาลที่เป็นหุ่นเชิดคือที่ปูตินพูดเนี่ยพยายามที่ว่า
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าเป็นประเทศยูเครนก็เหมือนประเทศอื่นๆนะฮะที่ถูกบีบให้เลือกระหว่างตะวันออกกับตะวันตกคือจะเข้าข้างกับตะวันออกหรือจะเข้ามาอยู่ฝ่ายตะวันตกโดยให้ตะวันตกนั้นมีอำนาจเหนือและมีผลประโยชน์จากสิ่งที่เขามี
อืม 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 อืม
เขามีอะไรตะวันออกกลาง
น้ำมัน
ใช่
อ่าก็ยัง
น้ำมันเอาไว้ใช้พยุงอะไร
พยุงเศรษฐกิจ
พยุงเศรษฐกิจเศรษฐกิจเขารันด้วยเงินอะไร
เงินดอลลาร์
เขาเรียกปิโตรดอลลา
อ๋อแต่เขาก็ผลิต
ร์
shale oil ได้แล้วไงคะทำไมเขาต้องมาง้อตรงกลางอีกอะคะ
มันไม่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันโดยตรง แต่มันหมายถึงว่าพลังงานใครๆก็ต้องซื้อ
อำนาจ
แต่การซื้อเนี่ยสหรัฐไปบังคับว่าต้องจ่ายเป็นเงินปิโตรดอลลาร์
อ่า
เป็นก็คือเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นั่นแหละ
อืมคือหาวิธีในการเมนเทนอำนาจ
ทำให้คนต้องการเงินดอลลาร์ เพราะว่าสหรัฐมีหนี้ท่วมหัว เป็นประเทศที่จนที่สุดในโลก
อ่า แต่พิมพ์เงินออกมาได้
แล้วพิมพ์เงินออกมาได้เอง
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้จีนรัสเซียใช่ไหมฮะ
ค่ะอืม
ก็เริ่มที่จะขายพันธบัตรออกอะไรแบบนี้มันก็เป็นอันตรายต่อระบบเงินดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ อืมโหน่าสนใจอันนี้
ถึงยอมไม่ได้อะ
ถูกต้องแต่พอมาลิงก์ในเรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าโลกแล้วเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของ
<laughs> อืม น่ะ อ่า
ที พี พี
โอเค
นะคะซึ่งคุณปูตินเนี่ยก็ได้ออกมาวิจารณ์การสร้างกลุ่มการค้าแบบกีดกันการค้า อันนี้คือเป็นคำซ้อนหรือคำสร้อยหรือคำยังไงคะเนื่องจากขัดกับแนวความคิดขององค์กรการค้าโลกหรือว่า World Trade Organization ดับเบิลยู
อืมอืม
ที โอ เนี่ยนะคะและหลักการค้าเสรีทั้งยังใช้เป็นการแซงชั่นทางเศรษฐกิจซึ่งนำโดยการเมืองเพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ยบรรลุเป้าหมายของตัวเอง
อ่า จริงๆอย่างนี้นะคะข้อนี้ต้องบอกว่าน่าคิดอยากให้ทางฝั่ง ภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐของเราเนี่ย
ค่ะ
ศึกษาเรื่อง ที พี พี ให้ดีๆนะคะปูตินพูดถูกเลยบอกว่า
อืม
ไปสร้างกลุ่มการค้าแบบกีดกันการค้าคือ exclusive trading zone หรือ
<laughs> ถูก
trading blocks เนี่ย
ค่ะ
ก็คือใครไม่เป็นสมาชิกเข้าไม่ได้
อืมอืม
คืออยู่ดีๆก็เกิดระบบเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วมันก็บังคับนะทำไมเราถึงต้องมีเรื่องอะไรนะ ไอ ซี เอ โอ
ค่ะ
ทำไมเราต้องมาเจอกับเรื่อง
ไอเคโอ นะ
แฟตก้า แฟตเอฟ ต้องบังคับให้เราทำนั่นทำนี่ก็เพราะไปตกลงกับอะไรอะไรร่วมกับเขาเนี่ย
อ่า อืม
คือกลัวตกรถไฟ
อ่
นะฮะต้องดูให้ดีว่าเราต้องเสียสิทธิสภาพเราเสียเสรีภาพ
ค่ะ
แม้กระทั่งเสียความเป็นรัฐ
ออกไปหรือเปล่าผ่านการร่วมข้อตกลงในรอบ
โดยพฤตินัย
โดยพฤตินัย
ใช่
อันนี้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องน่าจับตาซึ่งเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากจะรบก่วนให้พี่ตู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ความรู้ทีน่าไป
ใช ได้เลย
ให้พี่ตู่มาให้ความรู้เรื่องของ ที พี พี นะคะกำลังจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเรื่องนี้
อ่าโอ้โหเรื่อง ทีพีพีนี่แบบพี่สุดๆเลยอะ
เดี๋ยวขอไปรวบรวมมาก่อนนะคะ
<laughs> สุดท้าย
อันนี้คือพี่ตู่พกมาจากบ้าน
พกมานะคะเพราะว่าเอ่อประเทศของประเทศสหรัฐเนี่ยสัญลักษณ์คืออะไร
ค่ะ อินซี
อ่าแล้วรูปนี้คืออะไร
ปูตินขี่อินซี
อ่าปูตินขี่อินทรีเพราะนั้น
ปูตินทำไมต้องถอดเสื้อด้วยคะ
โชว์ซิกแพค
อ๋อ เขาฝึกทหารมาอย่างหนัก
แต่รูปนี้เนี่ยเขาอาจจะแต่งนะคนทำก็อาจจะแต่งภาพนะคือรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่พี่ชอบที่สุดคือว่ามันแสดงถึงสถานะนะว่าโอ้โหสหรัฐไม่เคยตกต่ำขนาดนี้เลยจนขนาดที่มีผู้เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นศาสตราจารย์และเป็นนักวิจารณ์ที่เป็นคนสหรัฐเองเขียนบทความบอกว่า
อ๋อ โอเค
สหรัฐต้องการผู้นำที่เป็นเสมือนปูตินเราเคยมีคนอย่างนี้ก็คือลินคอล์นกับรูสเวลต์
อืม
แต่ตอนนี้เราโหยหามาก <laughs> โอ้ยแบบพี่ไม่รู้จะพูดยังไงเออ
แรง แรง
ใช่แรงแต่ว่าตรง
อ่า ใช่ถูกต้องค่ะถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นเขาก็จะแฮชแท็กกันว่าสหรัฐมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
นะฮะ
ถูกต้องไหมคะพี่ตู่
<laughs> ใช่แล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจับตาเพราะเขากำลังจะมีการเปลี่ยนผู้นำด้วยตอนนี้เวทีก็กำลังเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปรวบรวมเอาข้อมูลมาให้พี่ตู่ได้เชื่อมโยงภาพแบบนี้ให้เราฟังกันอีกส่วนวันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่ตู่คะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ได้ จ้า สวัสดีจ้า
ขอยืมกลับไปแปะฝาบ้านด้วยได้ไหมคะ
<laughs>
และนี่แหละค่ะก็คือมุมมองดีๆนะคะกับอีกหนึ่งมุมคิดที่เราสามารถเอามาต่อยอดในการมองต่อไปได้นะคะว่าการเมืองบนเวทีระดับโลกนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องนี้คงต้องเป็นมหากาพย์ที่เราต้องติดตามกันอีกเยอะทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจนะคะน่าจะขออนุญาตหยิบยกเอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยมาร่วมพูดคุยกับพี่ตู่แบบนี้ในครั้งต่อๆไปนั่นเองค่ะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะที่หน้าทีมงานลาทุกท่านไปก่อนกลับมาพบกับเงินทองไม่ต้องเครียดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วมาดูกันว่าแขกรับเชิญคนพิเศษของพี่ตู่จะเป็นใครกันอีกบ้างวันนี้ทีน่าลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ